แป๊บๆก็จะสิ้นปีแล้วนะคะเพื่อนๆ อีกแค่เดือนสองเดือนก็จะสิ้นปีแล้ว เดี๋ยวฤดูหนาวก็น่าจะมาแล้วนะ เพราะว่าแบบ มันก็จะเปลี่ยนฤดูแล้วเนาะ จากฤดูฝนก็กลายเป็นฤดูหนาว เป็นคนที่ชอบฤดูหนาวมาก เพราะว่าเป็นคนเกิดเดือนธันวาไง จะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเวลาเห็นฤดูหนาวเนี่ยจะแบบจะตื่นเต้นกว่าฤดูอื่นมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะแวะมาทักทายให้หายคิดถึง ตอนเย็นก็ขี้เกียจมากเลยไม่รู้เป็นไรขี้เกียจล้างจานมากเลยแต่ว่าเออเราก็ทำหน้าที่ของเราเป็นเมียเขาเนาะ เราก็ต้องทำอยู่สองคนก็บางทีก็กินง่ายๆแหละค่ะ บางทีก็ทำเมนูง่ายๆให้สามีเขากิน ให้แต่แบบเสร็จคาบนึงเวลานึงแล้วค่อยคิดเมนูอื่นๆอีก ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรนะแบบจะไม่ค่อยทำอาหารที่มันแบบยากๆจะทำอาหารจานเดียวแบบง่ายๆรีบกินรีบไปอะไรอย่างเงี้ย มันแบบว่าช่วงนี้ก็ไม่ไม่อยากกินเมนูอะไรที่มันแบบ ทำยากๆรู้สึกว่าแบบอยากมีเวลาส่วนตัวเยอะหน่อยเป็นพิเศษตั้งแต่มาทำคลิปเนี่ย ปัญหาเยอะเยอะเดี๋ยวก็ปิดเครื่องเปิดเครื่องเดี๋ยวก็แบบเครื่องค้างสารพัดกว่าเราจะตกแต่งคลิปเราได้นะกว่าเราจะโพสต์ได้นะโอ้ยโทรศัพท์ก็แบบ ภาพก็ไม่ค่อยชัด เสียงก็ ไม่ค่อยดีลำโพงก็ไม่ค่อยดีแต่เราก็ยังฝืนทำทุกวันทุกวันเพราะว่า เราไม่มีทางเลือกไง